ปาร์ตี้โค้ด
ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินกาแฟ ร้านอะไรนะ ชาอะไรนะ ร้านอะไร
ฮะ
ร้านอะไรนะ
กัญชาคาเฟ่
ร้านกัญชาคาเฟ่ค่ะพี่น้อง
อุ๊ย ทำไมน่ากิน
เนี่ยบรรยากาศน่านั่งมาก ชิลๆเลยนะคะ เป็นส่วนโตมากเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเมนูก่อนเด้อว่าสิสั่งอีหยัง มื้อนี้มานั่งชิลๆกับหมู่จ้า อันนี้ไหมเนี่ย
ก็ได้อยู่นะ
เอาเป็นไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย
อันนั้นแก้วยีราฟนะ
เออ เอาแก้วยีราฟนี่แหละ อะไรนะ เนี่ยคืออะไร ของ
ชาไต้หวันหรือเปล่า
เออ เออ อ่ะ เอา ชาไต้หวัน แก้วหนึ่ง น่ากินมากจ้า ลุ้นๆไปนำกันเลยพี่น้อง บรรยากาศน่านั่งเลยจ้ะ เป็นกันเอง ธรรมชาตินะคะ จ้า นี่จ้า เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ว่าอันนี้ เดี๋ยวรอเพิ่นส่งก่อน
เมนูเรากินกัน
จ้ะ สุดยอดเลย บรรยากาศในร้าน
เดี๋ยวของมันกินยาก
นี่จ้า มาซิมไปเบิ่งนำกันเลย ว่าสิแซ่บส่ำใด อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ คนให้เข้ากันเลย บ่ได้ขายของก็สิพากันหาเลาะจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อร่อย แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เว้าแฮงบ่ได้จ้า เมนูที่สองจ้าพี่น้อง น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ <laughs> สุดยอด มากับหมู่ค่ะ มื้อนี้ ออกกะก็บ่หลับบ่นอนดอก เลาะอย่างเดียวจ้ะ เหลืออีกเมนูหนึ่งจ้ะ ลุ้นๆไปนำกันเลย จ้า มาอีกแล้ว กินได้ มาแซ่บๆนำกันจ้า นี่ อันนี้อิหยังกันนะ อันนี้ลืมชื่อ
ปังปิ้ง
ปังปิ้ง นี่จ้ะพี่น้อง ปังปิ้ง ก็จะมีกล้วยโปะหน้า เนี่ย ปังปิ้งนูเทลล่า นูเทลล่า มาจ้า มาแซ่บๆนำยายมื้อนี้ พากันเกเรอีกแล้ว ของบ่ขาย หาเลาะเที่ยวจ้ะ มาเด้อทุกผู้ทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ